รอบต่อไปก็จะมาดีกว่าเดิมนะคะ
ฝากถึงคู่แข่งรอบต่อไปนะคะ พวกหนูจะทำให้เต็มที่กว่าที่ผ่านมา คือ ทุกคนจะจับทางพวกหนูไม่ได้แน่เลยค่ะ
ไม่ต้องกินข้าวมานะคะ เดี๋ยวพวกหนูเอาสายไหมไปฝากค่ะ
พวกเราวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชมพู่ค่ะ เล่นตำแหน่ง middle block ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำยิงค่ะ เล่นตำแหน่งเซตเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแป้งค่ะ เล่นตำแหน่งหัวเสาค่ะ
วันนี้หนูเล่นไม่กดดันเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งหนูก็เล่นดีด้วย แล้วก็กล้าเล่นค่ะ วันนี้ตัวเซตหนูก็กล้าจ่ายด้วย
วันนี้ก็ไม่กดดันค่ะ เล่นฟรีกันทุกคนเลยค่ะ กว่าแมตช์ที่ผ่านมา
วันนี้รู้สึกว่าทุกคนเล่นดีค่ะ ต่อให้รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ แต่ก็ยังทำได้ดีค่ะทำให้แบบเกมออกมาดูดีค่ะ
วันนี้นะคะ ทุกคนเล่นกันได้ดีมาก แล้วก็มีเสียงแล้วก็กล้าเล่นกันทุกคนเลยค่ะแมตช์ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่ามีกดดันบ้าง แล้วก็วันนี้ก็ทำได้ดีค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ แบบผ่านเข้ารอบแบบง่ายๆ ชิวๆ
แบบว่ารู้สึกโอเคกับผลงานที่ผ่านมาค่ะ ไม่คิดว่าแบบเราจะทำได้ดีขนาดนี้ไม่ ก็คือว่าพวกหนูไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่ก็ทำได้เต็มที่มากกว่าที่หวังค่ะ คาดหวังว่าเข้ารอบ 4 ทีมค่ะ
ก็จะทำให้ถึงที่สุดเลยค่ะสี่ทีมก็ต้องมีพวกหนูบ้าง
ส่วนตัวหนูแล้วนะคะ หนูถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ค่ะ
OMG <laughs> ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยมากๆค่ะ
รักนะคะค่ะ
กดดันมากเลยค่ะ แต่ว่าขอบคุณนะคะที่บอกคอยเตือนอะไรทุกอย่างค่ะ
ส่วนตัวหนูเหนื่อยค่ะ หนูแบบทั้งกดดันตัวเองแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะตัวหนูเองก็ได้ค่ะ
ก็หนูรักโค้ชหนูค่ะ
ฝากถึงกองเชียร์ทุกคนด้วยนะคะ เชียร์สาวอยุธยาด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากถึงกองเชียร์ทุกคนนะคะ แมตช์ที่ผ่านมาพวกหนูอาจจะเล่นให้แบบว่าหัวใจวายหรือว่าตื่นเต้นไปหน่อย รอบต่อไปก็จะเล่นแบบนั้น <laughs> เพื่อความสนุกของเกมนะคะ ก็ฝากส่งกำลังใจให้สาวพาณิชย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากถึงกองเชียร์พาณิชย์นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน ปีนี้พวกหนูไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รอบต่อไปก็จะมาดีกว่าเดิมนะคะ
ฝากถึงคู่แข่งรอบต่อไปนะคะ พวกหนูจะทำให้เต็มที่กว่าที่ผ่านมา คือ ทุกคนจะจับทางพวกหนูไม่ได้แน่เลยค่ะ
ไม่ต้องกินข้าวมานะคะ เดี๋ยวพวกหนูเอาสายไหมไปฝากค่ะ